อันนี้คือป่าด้านหลังนะครับที่ ปลูก ลูกตาลเข้าไว้นะครับที่หลังวัดเกินมาสี่สิบแปดตารางวานะครับ อันนี้ก็คือ รอบนานะครับเป็นพวก ประดู่มะค่าแคนานะครับ อันนู้นคือเนินสามงานนะครับ วันนี้ก็ปลูกตาลเข้าไว้หกเมตรนะครับตอนนี้ลงจาวหมดนะครับ นี่นะครับลงจาว พร้อมที่จะแทงหมดนะครับ ว่าดินงะออกมาแล้วนะครับ พอได้น้ำนะครับ นี่นะครับที่ปลูกฝังดินเข้าไว้นะครับ นี่นะครับ ดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ รอแทงหัวกลับขึ้นมานะครับ นี่นะครับสองลูกนะครับสามลูกนะครับ